สวัสดีค่ะ เจนนี่มาแล้ว ฉากสวยมากเลยนะคะวันนี้เหมือนกับจะไปเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ ไม่รู้จะหาอะไรแปลกใหม่มา มันก็ดีนะคะ แบบว่าอาจจะแก้เบื่อให้ คนที่เข้ามาชมไลฟ์ได้นะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ รักแร้ดำ แล้วก็เป็นหนังไก่นะคะ เกิดมาจากอะไรนะคะ คือเจนนี่ว่าปัญหานี้นะคะ มันเป็นปัญหาที่ ผู้หญิงหรือว่า อาจจะเป็นผู้ชายด้วยก็ได้ หลายคนนะคะ น่าจะกังวล กับมันพอสมควรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะใส่เสื้อแขนกุดนะคะ หรือว่าเราต้องการ ใส่อะไรที่มันต้องแบบว่าเปิดเผยวงแขนนะคะ มันอาจจะทำไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารักแร้ของเรา มันดำนะคะ <laughs> ทีนี้มาดูนะคะว่า รักแร้ดำนะคะ เกิดมาจากสาเหตุอะไร หุบแขนกันดีกว่า เดี๋ยวเห็น <laughs> รักแร้ดำนะคะ เกิดมาจากสาเหตุอะไรนะคะ คือบริเวณรักแร้ของเรานะคะ เนื่องจากเราจะต้องหนีบมันไว้นะคะ มันจะทำให้เกิดการเสียดสีบ่อยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราอ้วนด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เราต้องเสียดสีมากขึ้น บวกกับตรงนี้นะคะ มันเป็นจุดอับที่ อับชื้นที่แบบว่าเหมือนมันมีเหงื่อออกมาอยู่ตลอดเวลา แล้วเราต้องพับมันไว้ มันก็เลยทำให้นะคะ เกิดรอยคล้ำขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้ หนังไก่เกิดจากอะไร หนังไก่นะคะ ก็เกิดมาจากการที่เราใช้ วิธีการกำจัดขนนะคะ ด้วยการถอนนะคะ มันก็เลยทำให้ผิวอะค่ะ ตรงนั้นที่โดนดึงอะค่ะ มันปูดปูดออกมานะคะ เหมือนกับหนังไก่ วิธีการกำจัดขนน่ะ ที่เขาใช้กันน่ะ ก็มีกันแค่ประมาณไม่กี่วิธีเอง 3 เนาะ 3 ได้ อันที่1นะคะ ก็คือการถอนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเป็นหนังไก่ได้นะคะ อันที่2ก็คือการแว็กซ์นะคะ และอันที่3คืออะไรอะ การโกน อ๋อ การโกน ซึ่งทั้ง3วิธีนี้นะคะ ไม่มีอันไหน work กับรักแร้ของเราเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเกิดรอยคล้ำ เกิดหนังไก่ แล้วก็ทำให้รักแร้ของเราเนี่ย มันไม่สวยได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ วิธีการ มันยากมากเลยอ่ะ มันต้องแบบว่าทำยังไงให้ขนของเราอะค่ะ มันขึ้นมาน้อยนะคะ ส่วนมากอาการเนี้ยต้องแบบว่าพบคุณหมอเพื่อที่จะกำจัดขน มันจะเลอะ <laughs> ขอโทษ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่ขนของเราน้อยลงนะคะ มันก็ทำให้เราไม่ต้องไปรบกวนมันบ่อยๆ ไม่ต้องไปถอนมันอย่างเงี้ย มันก็ อาการของการเป็นหนังไก่นะคะ มันก็จะลดลงได้ด้วยนะคะ วิธีการอีกอันนึงที่เจนนี่ว่ามันน่าจะดีกว่าการถอน การโกน หรือว่าการแว็กซ์นะคะ ก็คือการใช้ครีม กำจัดขนนะคะ ที่แบบทาแล้วแล้วก็มาเช็ดออกอะค่ะ มาเช็ดออกนะคะ เหมือนกับว่าทาไปปุ๊บแล้วก็ทำให้ขนมันอ่อนตัวค่ะ แล้วก็มาเช็ดออก แต่ว่าต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเคยมีคนใช้แบบบางตัวค่ะ จากตอนแรกแบบรักแร้ขาวๆอยู่นะคะ แล้วไปใช้อันนั้นนะคะ ก็ทำให้รักแร้ดำขึ้นมาได้นะคะ ต้องดู ผลิตภัณฑ์ที่มันแบบว่าอ่อนโยนนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดรอยคล้ำหลังจากที่เรากำจัดขนออกไปแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าช่วยดูแลให้มันแบบ ขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแบบว่าต้องดูแลมันนิดนึงอะค่ะ อย่าให้มันชื้นมากนะคะ แล้วก็อาจจะต้องบำรุงมันสักหน่อยนึงนะคะ โดยการหาครีมอะไรก็ได้ที่แบบว่า เพิ่มความขาวให้ส่วนนี้ได้อะค่ะ อาจจะมาทานะคะ ตอนก่อนนอนนะคะ ตามคลินิกของคุณหมอก็จะ มีขายนะคะ เป็นประเภทแบบว่าทาให้ตรงบริเวณรักแร้ของเรามันขาวขึ้นนะคะ ก็อาจจะเอาอันนั้นนะคะ มาช่วยได้นะคะ ก็ที่เจนนี่แนะนำก็มีแค่นี้ นอกนั้นนะคะ ก็ต้องพบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะกำจัดขนออกไปนะคะ ก็คือการรักษาที่ต้นเหตุของ การเกิดรอยคล้ำ เวลาเรากำจัดขนออกไปเนี่ย เลเซอร์นะคะ มันจะช่วยให้ขนของเราเนี่ยหายไป แล้วก็ยังช่วยให้ต่อมที่อยู่ต่อมเหงื่อหรือว่าต่อมอะไรตรงรักแร้เราเนี่ยค่ะ มันทำงานน้อยลงด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้นได้นะคะ หนังไก่มันก็จะหายไปได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณนิดนึงนะคะ ก็ต้อง แนะนำว่าต้องไปทำที่ คลินิกนะคะ ดีที่สุดเลย โอเค วันนี้นะคะ ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกันทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะ พบกับเจนนี่ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ชอบฉากใหม่จังเลยอะ่ะ มันดูแบบ เทศกาลเฉลิมฉลองดีนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ